สี่ สามเหลี่ยม เอ บี ซี มีมุม A มุม A มีขนาดมากกว่า สอง เท่าของมุม B อยู่ ร้อย องศา และมุม C เป็น สอง เท่าของมุม B อยากทราบว่ามุม C มีขนาดกี่องศา อันนี้มุมภายในสามเหลี่ยมต้องรวมกันได้ ร้อยแปดสิบ ก็ นี่ก็มีมุม A มุม B มุม C นะ A B C นะ มุม B ก็บอกว่า C เท่ากับ สอง เท่า สอง เท่าของมุม B ก็คือ C C เท่ากับ สอง B นะ ถ้าให้มุม B เป็น x นะ มุม B เป็น x ก็มุม C ก็คือ C เท่ากับ สอง x ก็ C เท่ากับ สอง x นะ ต่อไปก็บอกว่า A มีขนาดมากกว่า สอง เท่าของ B ก็ A มากกว่า สอง เท่าของ B ก็คือ A ลบ สอง B อยู่ ร้อย องศา ก็เท่ากับอยู่ ร้อย องศา เพราะนั้นก็ ก็ C ก็ต่อไปก็ A นะ A บวก B บวก C ก็เท่ากับ ร้อยแปดสิบ นะ ก็ C นี่ก็เท่ากับอะไรอะ A A ก็เท่ากับในมุม A A ก็เท่ากับ หนึ่งร้อย บวก สอง B อย่างงี้ ลบ สอง B ย้ายมาก็เป็น หนึ่งร้อย บวก สอง B ก็บวกกับ B ก็บวกกับ C C ก็เท่ากับ สอง B อีก สอง B ก็เท่ากับ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะ อย่างงี้ A ก็คือนี่ A A ลบ A ก็เท่ากับ ร้อย บวก สอง B B ใน B C ก็เท่ากับ สอง B C ก็เท่ากับ สอง B ก็เท่ากับ ร้อยแปดสิบ ก็หาค่า B ออกมา นั้นก็ได้ B ก็เท่ากับ อันนี้ สอง B บวก B ก็ สาม B บวก สอง B ก็เป็น ห้า B อันนั้นก็เป็น ห้า B ก็เท่ากับ ร้อยแปดสิบ บวก หนึ่งร้อย ย้ายมาก็เป็น แปดสิบ เพราะนั้น ห้า B เท่ากับ ร้อยแปดสิบ B ก็เท่ากับ แปดสิบ ส่วนห้า นะ ก็ ห้า หนึ่ง ห้า ห้า หก B ก็เท่ากับ สิบหก เพราะนั้นก็ถาม C C ก็เท่ากับ สอง B เป็น สิบหก ก็ สามสิบสอง ก็ตอบ C เท่ากับ สามสิบสอง